เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกผมไว้ว่า นักศึกษาแต่ละคนที่เรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ต่างก็มีฝันที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเชื่อมั่นเหมือนกันก็คือ สถาบันแห่งนี้จะเป็นที่ที่จะฝึกฝน ขัดเกลาพวกเราเพื่อทำตามความฝันของตนเอง กระเป๋าที่พี่ๆสมาคมศิษย์เก่าให้เรามาในวันนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของพวกเราได้เป็นอย่างดี
เฮ้ยปาก๊อฟไปเรียนกัน
ผมยังจำวันแรกที่ได้ก้าวเข้ามาในรั้วแสดทองแห่งนี้ได้ดี ช่วงเวลา 4 ปี 5 ปี หรือ 6 ปีสำหรับบางคนก็แล้วแต่ เป็นช่วงเวลาที่ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ปัจจุบันของสถาบันที่มีชื่อเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ที่ที่ซึ่งทำให้ผมได้เริ่มต้นทำตามความฝันของตนเอง มทส.ที่นี่ให้ผมทั้งความรู้ ทักษะและประสบการณ์ที่จำเป็นในการทำงานในอนาคต มิตรภาพ ความรัก จากเพื่อนๆ รุ่นพี่ รุ่นน้องที่เหนียวแน่น ทำให้โลกนี้สดใสได้ตลอดเวลา
Hey, hey.
Hey, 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 my heart is crying, crying, lonely teardrops. My pillows never dry up, lonely teardrops. Come home, come home. Just say you will, say you will, say you will. Hey, hey. My heart is crying.
และอีกมากมายที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำของบัณฑิตช่อปีบทองทุกๆช่อ ดังเหมือนกับที่รุ่นพี่ทุกๆรุ่นได้เคยช่วยเหลือพวกเราผ่านกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัย ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่ผมในฐานะศิษย์เก่า จะได้ตอบแทนมหาวิทยาลัยที่ผมภาคภูมิใจ สถาบันอันเป็นที่รักของผม ในฐานะสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นี่คือจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งบทชีวิต จุดเริ่มต้นของคำว่า ศิษย์เก่า
ใครจะไปรู้ว่าอิฐก้อนเล็กๆหนึ่งก้อนจะทรงพลังได้มากมายขนาดไหน ถ้าอิฐก้อนเล็กๆมาเรียงร้อยต่อกันแล้วกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราเรียกว่าบ้าน แต่บ้านหลังนี้จะไม่ธรรมดาเลย เพราะบ้านหลังนี้มาจากศิษย์เก่ามทส.ทุกท่าน ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่ง มาเป็นก้อนอิฐก้อนเล็กๆมาเรียงร้อยต่อกัน แล้วกลายเป็นบ้านที่น่าอยู่น่าอาศัย เป็นบ้านที่ส่งมอบโอกาสดีๆจากรุ่นสู่รุ่น เป็นบ้านที่ทุกคนพร้อมจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกัน เพื่อชาวมทส.
และส่งโอกาสสิ่งดีๆนั้นออกไปสู่สังคมไทย มาเถอะค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ด้วยการมาสมัครเป็นสมาชิก สมาคมเทคโนโลยีสุรนารี หรือว่าสมาคมศิษย์เก่ามทสนะคะ